น้องมินนี่ก็เพิ่งจะเริ่มเรียนนะคะพี่ๆเออเออเออฮึบฮึบฮึบเออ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 งัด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 สายสะโพกไปด้วยงัดไปด้วยเอาสิงานนี้เอาสิเอาสิสะบัดต่อไม่รอใครแล้วนะสะบัดต่อไม่รอใครแล้วโอ้โหสะบัดไปด้วยกัดปากไปด้วยเออกินกล้วย สวัสดีค่ะน้องนางทุจ้าก่อนโอ้โอ้ขอเสียงขอเสียง โอ้น่ารัก น่ารักใส่ชุดสวยวันนี้อากาศดีแดดออกนะคะน้องนางจะมาโชว์ความสามารถฉบับใหม่จ้าฮิว นะคะพี่ๆวันนี้เรามาเรียนวิชาอะไรลุง วิชาอะไรวันนี้ วิชาวิชานาฏศิลป์เออใส่ชุดสวยๆมาวันนี้เรียนซ้อมรำอ่า สะบัดงวงไปก่อนสะบัดงวงไปก่อนรีแลกซ์ตั้งแต่งวงนะจ๊ะ เอองวงแล้วไปสะโพกแล้วจบที่ท่าน่ารัก นะคะพี่ๆชุดสวยๆจากแม่ปุ้มนะคะ โอ้ ฟาดไปสุดพลังเลย โอ้หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูหนูไม่รู้โอ้ โอ้โห กระโปรงทำไมเด้อเดียงด่างวันนี้เราเป็นสาวฟ้อนรำนะลูก แม่เอากระโปรงลงให้ก่อนเออ โอ้ชุดเป็นชุดลูกไม้นะคะลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ โอ้สายย่อก็มาสายย่อก็มานี่ พุงใหญ่มากน่ารักด้วยโอ้โหนั่งย่อก็ได้นะคะนั่งย่อก็ได้ โอ้ ไม่ธรรมดายูฮูไม่ธรรมดา อ่ะคิดก่อนคิดก่อนติ๊กตอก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 โอ้โห เก่ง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 อ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุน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 หูย่อแล้วหมุนย่อแล้วหมุนน่ารักเอาสายหัวด้วย โอ้ โอ้โบกมือทักทายพี่ๆค่ะโอ้ ทักทายพี่ๆนะคะทักทายพี่ๆไหนเด้อเดียงดักยังไงสาวน้อยเด้อเดียงด่าง <laughs> หนูไม่รู้หนูไม่รู้โอ้โหโห จะเกินไปแล้วจะเกินไปแล้วพุงเนี่ยจะปริอีกไหมนะคะพี่ๆชุดนี้รอลุ้นกันนะคะ ชุด ชุดทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลุงอ่ะอ่ะเคลียร์ชุดแป๊บหนึ่งค่ะพี่ๆเออพอดีสะบัดแรงเกินไปหน่อยนะคะอุ้ยชุดนี้ก็งามเหลือเกินนะคะชุดนี้ก็งามเหลือเกินนะคะ อ่า โชว์พี่ๆยังไงวันนี้มีอะไรมาโชว์เนี่ยหืม โอ้ทำสมาธิก่อนทำสมาธิก่อน โอ้งัดทางงัดด้วยงัดทางงัดเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละเออเออเออ โอ้โห เด็กน้อยเรียนงัดทางงัดหนึ่งวันค่ะวันแรกอันหนึ่งหนึ่ง อังงัดทางงัดงัดทางงัดงัดทางงัดให้พี่ๆก่อนงัดทางงัดงัดทางงัดยังไงงัดทางงัดยังไงคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนเออโอ้ โอ้โหใส่ไปสุดแรงเลยนะคะใส่ไปสุดแรงเลยโอ้งัดทางงัดโอ้งัดทางงัด โอ้โหงัดทางงัดของน้องมินนี่ค่ะเออ โอ้โหเออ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  นะคะพี่ๆน้องก็กำลังหัดเรียนรู้นะคะแต่ละท่าที่แปลกใหม่น้องกำลังเรียนนะคะอ่าแต่ถ้าเป็นท่าสายสะโพกแบบนี้นี่หูยไม่ต้องบอกเลยนะคะไม่ต้องบอกเลยโอ้ยงัดจนงัดจนชุดเป็นเอ่อ เด้อเดียงด่างไปเลยนะคะทีนี้โอ้ยเดี๋ยวแม่ดึงชุดให้ก่อนสะออนโพด อ่าอู้ชุดหอมมากค่ะพี่ๆดูชุดค่ะ ดูค่ะ โอ้ย แม้แต่ซับในยังเป็นลูกไม้นะคะ โอ้ <laughs> เออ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  เออเอาซีเอาซีงัดทางงัดงัดทางงัดงัดทางงัดงัดงัดทางงัดงัดทางงัดงัดทางงัดสายสะโพกไปด้วยงัดไปด้วยเอาซี งานนี้เอาซีเอาซี โอ้น่ารักอาหม่ำกล้วยให้กำลังใจ หม่ำกล้วยให้กำลังใจนะคะฮึบฮึบฮึบก่อนฮึบฮึบฮึบยังไง ฮึบฮึบฮึบ <laughs> อันนี้กำลังหัดเรียนงัดทางงัดวันแรกนะคะกับท่านี้นะคะ ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะพี่ๆน้องมินนี่เราเอ่อเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำไม สุดพลังกันเลยลูกเริ่มจากศูนย์ทุกอย่างนะคะ อ่าโอ้ยงามเหลือเกินชุดเนี่ย เด้อเรียงด่างยังไงเด้อเรียงด่าง เด้อเรียงด่าง <laughs> ฮึบฮึบฮึบเออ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 
ขยับขาลังมาลูก ขยับขาลังมาก่อน
อะเด้อเรียงด่าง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  <laughs> เออเออ
ขยับขาลังมาก่อน
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเออ เออเออเออนะคะเด้อเดียงด่างจ้า โอ้ สะบัดต่อไม่รอใครแล้วนะสะบัดต่อไม่รอใครแล้วโอ้โห สะบัดไปด้วยกัดปากไปด้วยเออกินกล้วยไปด้วยค่ะอันเดินดินดินอันเดินดินดินโอ้สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบโอ้โห โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โห เด็กน้อยตาแป๋วแหววนะคะพี่ๆงัดทางงัดยังไง งัดทางงัดงัดทางงัดยังไง ลืมแล้วลืมแล้วติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเออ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  เชื่อว่าทุกคนก็มีครั้งแรกนะคะน้องมินนี่ก็เพิ่งจะเริ่มเรียนนะคะพี่ๆเออเออเออรอดูพัฒนาการหลังจากนี้ต่อไปนะคะเด็กน้อยจะงัดได้สวยขนาดไหนนะคะจะเป็นอย่างไรก็ติดตามให้กำลังใจเด็กน้อยตาแป๋วแหววด้วยนะคะ อ่าฮะ โอ้ยดูชุด <laughs> ชุดทำไมเด้อเดียงด่างใช่ล่ะลูกอืม เดี๋ยวจัดชุดให้ใหม่ก่อนลุงอืม พอดีสะบัดแรงไปหน่อยนะคะพี่ๆโอ้ยดูตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหวว อืม อากาศวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะพี่ๆนี่ เขาว่าจะปลอดโปร่งสองสามวันเดี๋ยวก็พายุจะมาอีกนะคะ <laughs> โอ้ ไหนสายสะโพกสายสะโพกกับชุดนี้หน่อยเร็ว สายสะโพกกับชุดลูกไม้หน่อยสิ สายสะโพกเป็นเปล่า สายสะโพกเป็นไหมเนี่ย <laughs> สายสะโพกเป็นไหม ฮึบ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 โอ้ โอ้โห <laughs> เออสายสะโพกนะคะพี่ๆสายสะโพก โอ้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  โอ้สุดแรงสุดแรง อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึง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 โอ้น่ารักนักเรียนน่ารัก เออวันนี้ขี้เกียจเรียนวันนี้ขี้เกียจเรียน <laughs> ชุดสวยเหลือเกินนะคะชุดสวยเหลือเกิน ลืมงัดไปแล้ว ลืมงัดแล้วนี่นี่ใครบอกว่าลืมใครบอกว่าลืมพูดใหม่นะพูดใหม่นะเออเออนี่ นางไม่ได้ลืมนะนางไม่ได้ลืมเลย โอ้
หนึ่งใบลูกหนึ่งใบหกล้านนะลูกไม่ต้องเอาเยอะ
<laughs> นางจะจับโชคให้เหรอลูกโอ้นางจะจับโชคด้วย
ไหนไหนจับจับ
นางชอบแบบไหนลูก
เก็บมาเอาไหน
โอ้นางขอ นางขอนางขอ
เก็บก่อนเก็บก่อน
นางอยากได้ไหม
เอาไหนลูกเอาไหน
อืม
เก็บมาไหนเอาไหนไม่เอาต้องแพงลูกแพงลูกแพงลูก
ยกแผงไม่ได้ลูกยกแผงไม่ได้
มามาเก็บมา
โอ้นางนางจะเอาอันไหนลูกนางเอาไหม นางนางนางกลัวนางกลัว
เออเก็บเก็บเออเอาไหนเอาไหนเออ
ชอบอันไหนลูก
ความปลอดภัย
<laughs> ยกแผงไม่ได้ ยกแผงไม่ได้ เอาวันไหนดีคิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไอ้ไม่ต้องงัดลูกไม่ต้องงัดเออ
ติ๊กตอก <laughs> จะงัดโชว์จะงัดโชว์
อาจารย์ก่อนอาจารย์ก่อน
โอ
เออ้
อยากจับ อยากจับ อยากจับแล้ว
เก็บก่อนนะเก็บเก็บอันไหน
เอาอันไหนลูก
เออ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 
<laughs>
เออนั่นแหละเออดึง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 เออ
เออ เก่ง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 
อ่าให้แม่เลยลูกใบเดียวพอ
อ่านะคะ พี่ๆน้องมินนี่จับโชคให้นะคะ โชว์พี่ๆไหมลุง
โชว์เลยครับโชว์เลย
อ่า โชว์ก่อนนะคะ โชว์ก่อน ปิ้วนะคะ อ่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามและให้กำลังใจเด็กๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้พ่อแสนมากนะคะ เพราะว่าอารมณ์ ไม่ค่อย enjoy สักเท่าไหร่นะคะ พี่ๆจะตกมันแล้วนะคะ อ่าน้องนาง bye bye ก่อนลูก bye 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 ค่ะ อ่าน่ารักอุ้ยดูคอคอหายแล้วคอหายอ่ะขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนกราบขอบคุณก่อนกราบขอบคุณยังไง กราบขอบคุณก่อน
ก่อนจ้าสวยจ้า
กราบค่ะกราบ โอ้กราบเสียงก็ไม่ออกนะคะ <laughs> ขี้เกียจมาก เด็กน้อยง่วงนอนแล้วหรอ
เออมาดูดู
โอ้ ตาปริบตาปริบ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ